มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ชาวต่างชาติสนทนากันว่าไทยแลนด์คือดินแดนแห่งที่พักหรูหรา ในแบบที่ประเทศพัฒนาแล้วก็ยังทำไม่ได้ เรื่องนี้จริงๆมันเริ่มมาจากความเข้าใจผิดที่ต่างชาติบางคนก็ไปมองว่าการเป็นประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยอะไรต่างๆก็อาจจะไม่ได้ดีเทียบเท่าประเทศพัฒนาซึ่งในความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่นะครับความเห็นของชาวต่างชาติคนนี้ครับเขาบอกว่าตอนแรกก็สงสัยนะว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาแต่ทำไมที่พักในระดับธรรมดาทั่วๆไปก็หมายถึงว่าราคาที่มันจับต้องได้เนี่ยคือในไทยเรียกได้ว่าห้องพักระดับราคากลางๆก็หรูหราได้ตั้งแต่ระดับราคากลางๆเลยนะครับซึ่งมันตรงกันข้ามกับหลายๆประเทศกำลังพัฒนาคือราคาระดับกลางๆค่อนไปทางต่ำเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสภาพที่จะดีอะไรมากมายนักแต่ประเทศไทยนะครับสามารถที่จะทำให้ที่พักออกมาดูดีได้ตั้งแต่ราคากลางๆจนไปถึงราคาค่อนข้างต่ำเลย โดยก็บอกต่อนะครับว่าสิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้ในเรื่องอื่นๆของไทยก็คือเรื่องของที่พักนี่แหละบ่อยครั้งที่ผมมักจะเลือกที่พักในราคาประหยัดคือถึงขั้นราคาประหยัดเลย แต่แม้แต่ที่พักในราคาประหยัดเองก็มักสร้างความประทับใจได้ด้วยคุณภาพที่เหนือความคาดหมายอยู่เสมอ เมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไปนั่นเป็นราคาเพียง1 ใน 5ของราคาที่พักประหยัดในหลายๆประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่ในเรื่องของคุณภาพกลับทำได้สูงกว่าไล่ไปตั้งแต่การที่ประตูมีระบบคีย์การ์ดที่รักษาความปลอดภัยอย่างดีไม่ใช่แค่กุญแจหมุนๆเมื่อเทียบกับที่พักราคาประหยัดมากๆในหลายๆประเทศโอ้โหของเขาราคาต่ำมันขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งก็มีคนแสดงความเห็นกันต่อนะครับว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดขึ้นแบบนั้น มันเป็นเพราะว่าเอาจริงๆในประเทศไทยการแข่งขันถือว่าสูงอยู่นะในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวยิ่งถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับหลายๆเมืองในประเทศพัฒนาแล้วหรือแม้แต่หลายๆเมืองในสหรัฐอเมริกาเอง ที่พักราคาต่ำๆมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำให้มันออกมาดูดีอะไรมากมายบางทีอาจจะเป็นห้องพักเล็กๆอยู่ริมถนนคือถูกสร้างมาเพื่อใช้นอนจริงๆคือใช้แค่พักผ่อนเพียงชั่วคราวจริงๆ แต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศไทยในหลายๆโซนผมมองยังไงก็มองออกนะว่าการแข่งขันมันค่อนข้างจะเข้มข้นมากกว่า จะเห็นได้เลยว่ามีโรงแรมมีรีสอร์ทเกิดขึ้นมากมาย หลากหลายระดับตั้งแต่ราคาประหยัดไปจนถึงความหรูหรา ผู้ประกอบการพวกเขาต้องพยายามที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้ ในที่พักที่เป็นทั่วๆไปที่ไม่ได้ตกแต่งแบบดึงดูดความสนใจแบบขีดสุดเลยอาจจะเป็นธรรมดาทั่วๆไปในไทยก็เลยต้องทำให้ออกมาดีที่สุดในราคาที่นำเสนอที่คุ้มค่ามากที่สุดด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าพออยู่ที่เมืองไทยเราจ่ายถูกแค่ไหนหาราคาที่แบบประหยัดแค่ไหนก็ยังเจอกับคุณภาพในระดับที่เหนือกว่าหลายๆประเทศอยู่เสมอมันก็เลยส่งผลให้ที่พักในประเทศไทยภาพรวมก็เลยมีบริการที่คุ้มค่าและก็มักจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหนือมาตรฐานไปด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า มุมมองสำหรับผมเองนะ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นในโซนยุโรปหรือแม้กระทั่งในเอเชียด้วยกันเองอย่างญี่ปุ่นผมคิดว่าปัจจัยหนึ่งมาจากค่าครองชีพที่สูงด้วยการจะพักในโรงแรมราคาระดับกลางๆเป็นต้นไปหลายๆประเทศมันก็อาจจะไม่ได้หรูหราแต่ราคาที่จ่ายนั่นคือระดับกลางแล้วแต่มันไม่ได้หรูหราเท่าที่ควรแบบประเทศไทย งบประมาณส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันมีต้นทุนในเรื่องของค่าที่ดิน ค่าภาษี และค่าจ้างแรงงานที่แตกต่าง ในประเทศไทยถ้าเป็นในงบประมาณเดียวกันก็อาจจะทำได้มากกว่า ผมนึกในมุมมองของการก่อสร้าง แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการที่จะให้บริการด้วยนะ งบประมาณเดียวกันพออยู่ในประเทศไทยก็เลยทำให้สามารถปรับปรุงคุณภาพบริการ และลงทุนกับทางด้านของการตกแต่งได้อย่างเต็มที่ ภาพรวมความดูดีความหรูหรา ก็เลยมีให้เห็นได้มากกว่า แม้จะเป็นเพียงราคาระดับกลางๆในประเทศไทยก็ตาม ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาบอกว่าราคาระดับกลางๆในประเทศไทยบางทีอาจจะเป็นโรงแรมตั้งแต่4ดาวขึ้นไปก็เป็นได้นะ อย่างเช่นที่คุณเรียกว่าราคาระดับกลางๆจ่ายในญี่ปุ่นเนี่ยตีเป็นเงินไทยนะครับผมก็เล่าเป็นเงินไทยเลยแล้วกันนะฮะ เขาก็บอกนะครับว่ากลางๆในญี่ปุ่นนี่คือไปตั้งแต่ 4,000 5,000 บาทแล้วนะฮะ แล้วทีนี้คุณมาจ่ายราคากลางๆแบบนี้ในประเทศไทย 4,000 5,000 บาทนี้เรียกได้ว่าได้4ดาวขึ้นไปแน่นอน คือคุณได้แม้กระทั่งแบบมีอ่างอยู่ในห้องส่วนตัวแล้วก็มีพื้นที่มากมายมากกว่าในญี่ปุ่นเยอะเลย เป็นเรื่องของราคาที่ถูกกว่าก็ใช่ส่วนหนึ่ง เป็นเรื่องของการแข่งขันที่แข่งขันกันอย่างหนักหน่วงก็ใช่อีกส่วนหนึ่ง เหมือนทุกอย่างต้นทุนที่ถูกกว่า ก็เลยรวมกันออกมาเป็นความหรูหราที่มากกว่า ผมบอกได้เลยว่า 4,000 5,000 บาทในไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะหรูมากเลย แต่ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือประเทศไทยดันไปสร้างที่พักที่มันหรูไปมากกว่านั้นนะสิ คือมีตั้งแต่ราคาแบบที่ประเทศพัฒนาจ่ายกันตั้งแต่คืนละหมื่น 20,000 30,000 แม้กระทั่งคืนละ 100,000 บาทก็ยังมีให้เห็น มันก็เลยกลายเป็นว่าเพดานของความหรูหราของไทยนั้น มันเริ่มสตาร์ทไปตั้งแต่ไม่กี่พันบาทจนไปถึงราคาหลักหมื่นหลักแสนเลยทีเดียว ซึ่งเป็นราคาระดับสูง ความเห็นต่อมาครับต่างชาติคนนี้ก็บอกว่าการที่ที่พักในประเทศไทยสามารถทำได้อย่างหรูหราตั้งแต่ราคาถูกเลย ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าเป็นความสามารถในการผสานทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศนะ ทั้งความคิดสร้างสรรค์การที่คนไทยชอบความสวยความงามการออกแบบ รวมไปถึงวัฒนธรรมการบริการแบบไทยด้วย มันก็เลยช่วยส่งเสริมทำให้ตั้งแต่ราคาถูกๆเนี่ยก็รู้สึกประทับใจได้ คุณลองสังเกตได้เลยว่าที่พักที่ถูกแทบจะที่สุดในแต่ละเมืองของไทย ก็ยังมีพนักงานบริการอย่างดี มีคนให้ความช่วยเหลือ คือเอาแค่ใน part ของการบริการราคาต่ำที่สุดในไทยในแต่ละเมืองเนี่ยก็ยังน่าประทับใจได้มากกว่าหลายๆประเทศแล้ว part บริการเนี่ยเรียกว่าชนะขาดตั้งแต่ต้นเลย ผมก็เลยคิดว่ามันยิ่งกว่าสามารถแข่งได้ในตลาดโลกอีกนะ คือสามารถชนะได้ในด้านของความคุ้มค่าการบริการ และก็สมเหตุสมผลทางด้านราคามากที่สุดแล้ว ขณะที่ต่างชาติคนถัดมาครับก็บอกว่านี่แหละคือเสน่ห์ของเมืองไทยเลย ความหรูหรานะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาพร้อมกับราคาที่แพงเสมอไป นี่คือหนึ่งในสิ่งที่เมืองไทยสามารถมอบให้กับคุณได้ เมืองไทยสามารถสร้างความคุ้มค่าที่เกินราคาจริงๆ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับผมก็คาดไม่ถึงว่าจะมีเสียงในมุมที่โต้แย้งด้วยเช่นกันนะครับ บางส่วนนะครับก็บอกว่าที่จริงแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคิดแล้วมันเป็นยังไงมาดูกันนะฮะ เรื่องนี้เป็นคอมเมนต์ที่โต้แย้งในความเห็นนี้ครับ ก็มีความเห็นหนึ่งก่อนเลยนะเขาก็บอกนะครับว่าคุณก็คิดดูแล้วกันว่าโรงแรมตั้งแต่3ดาวในไทยเนี่ยมีสระว่ายน้ำแล้ว คือพอเป็นหลายๆประเทศสระว่ายน้ำอาจจะต้องเป็นโรงแรมที่หรูหราขึ้นมาจริงๆ คือค่อยจะมีให้บริการ โรงแรม3ดาวในไทยห้องพักเริ่มที่จะตกแต่งแบบหรูแล้ว มีการใช้ผ้าไหมไทยหรือพื้นไม้แบบจริงๆ ซึ่งเป็นสไตล์ในแบบของไทย แต่ในยุโรปหลายๆประเทศแทบจะเป็นในโทนเดียวกันเลย3ดาวบางทีไม่มีแม้แต่เครื่องปรับอากาศให้เลย บางเมืองก็อากาศหนาวเย็นด้วยนะ เครื่องปรับอากาศไม่มีคุณคิดดูแล้วกัน ผมว่าในไทยคุ้มค่าและเหนือชั้นได้ เพราะอันที่จริงอาจจะเป็นอีกมุมที่คนไทยค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดทั้งการบริการการสร้างบรรยากาศ ไม่ว่ามันจะราคาถูกพวกเขาก็จะเน้นให้มันบรรยากาศดีอยู่เสมอ ทุกอย่างนะสะท้อนถึงความตั้งใจและวัฒนธรรมในแบบที่ไทยทำกันเป็นเรื่องปกติ ทางฝั่งของคนที่มองต่างนะครับ ก็เข้ามาบอกว่า เอาจริงๆผมคิดว่ามันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะ เราต้องยอมรับว่าที่พักในไทยดูหรูหรา จุดที่สำคัญที่สุดและเป็นสัดส่วนที่เยอะเลยก็คือแรงงานราคาถูก วัสดุอุปกรณ์ต้นทุนการก่อสร้างที่หาได้ง่าย และก็ราคาถูก แต่คุณภาพจริงๆของการบริหารการจัดการ เอาจริงๆนะมาตรฐานความปลอดภัยบางที่ยังไม่ได้ระดับโลกเลย ถ้าพูดถึงราคาที่พักที่ต่ำในไทยนะ ไม่มีแม้แต่คนรับเช็คอินในช่วงเวลายามค่ำคืน หรือแม้กระทั่งคนที่เฝ้าพื้นที่ของที่พักในยามค่ำคืน ไม่ใช่ทุกที่ที่จะเป็นแบบที่คุณพูด นั่นอาจจะเป็นเฉพาะในเมืองหลักๆ และเมืองท่องเที่ยวเท่านั้น เราต้องพูดถึงอีกด้านด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า โรงแรมบางแห่งอาจจะมุ่งที่การตกแต่งดูดี มันดูดีก็จริงนะ คุณเข้าไปแล้วก็คุณจ่ายตังค์แล้วคุณรู้สึกว่าคุ้มค่า แต่พวกเขาไม่ได้ลงทุนในเรื่องสำคัญในแบบที่โรงแรมหรูหราในระดับเดียวกัน หรือว่าดูดีในแบบเดียวกันในหลายๆประเทศทำ อย่างเช่น ระบบความปลอดภัย การรักษาสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงการพัฒนาพนักงานระยะยาว ยิ่งที่พักราคาถูก คุณจะเห็นได้เลยว่า จะไม่ค่อยมีพนักงานรักษาความปลอดภัย อันนี้คือเป็นอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ เขาก็ไปเปรียบเทียบนะว่า คือถ้าเป็นที่พักดูดีแบบเดียวกันนะครับ มีการตกแต่งในลักษณะแบบแทบจะเทียบเคียงกันได้เนี่ย ในหลายประเทศจะเป็นโรงแรมที่มีพนักงานรักษาความปลอดภัย มีระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆ แบบครบครันเลยทีเดียว แต่พอไปในไทยนะครับ อาจจะดูดีก็จริงอันนี้เขาให้เหตุผลด้านนี้มานะ ตกแต่งดูดีนะครับ ตัวอาคารดูดี แต่บางทีระบบความปลอดภัยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แน่นเอียดอะไรขนาดนั้น แต่ทางฝั่งของต่างชาติที่มาเมืองไทยบ่อยๆนะครับ เขาก็บอกว่าคุณพูดแบบนี้มันก็เหมารวมเกินไปหรือเปล่า คือที่พักหลายๆแห่งในไทยที่เป็นราคาระดับกลางๆ หรือราคาระดับประหยัดเลยเนี่ย หลายๆแห่งถ้าคุณดูในแอปจองโรงแรมนะ คุณจะเห็นได้ว่ามีรางวัลระดับโลกแปะเอาไว้เลย ในไทยเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านของความเป็นมิตรอยู่แล้ว คุณอาจจะไปกังวลเรื่องของความปลอดภัยแต่มันไม่ใช่นะ มันเป็นบริบทที่แตกต่าง คุณอาจจะไปเทียบกับในสหรัฐอเมริกาในเมืองที่แบบว่าถึงขั้นมีคนรักษาความปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ แบบมีระบบรักษาความปลอดภัยแบบเป็นจริงเป็นจังติดกล้องทุกมุมทั่วตึกเลยอะไรแบบนั้นอ่ะ คือในบางรัฐบางเมืองของอเมริกามีความจำเป็นที่จะต้องรักษาความปลอดภัยแบบนั้นจริงๆสำหรับที่พัก แต่พอเป็นในไทยคุณก็รู้ดีนะ ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้ดีว่าในไทยขึ้นชื่อเรื่องของความเป็นมิตร เรื่องเหล่านี้นะไม่ค่อยมีปัญหาความปลอดภัยเองก็ด้วยเช่นกัน ดังนั้นความปลอดภัยคุณก็เลยจะเห็นว่ามันไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องมีคนรักษาความปลอดภัยอยู่ทุกที่ขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งระบบรักษาความปลอดภัยที่จะต้องอัดเข้าไปแน่นๆ คุณไปเจอสิ่งนี้เปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์หรือไม่เนี่ย คือถ้าเป็นที่ฟิลิปปินส์จะเข้าใจได้นะแต่ที่เมืองไทยไม่ค่อยมีเหตุอะไรให้น่ากังวลหรอกสำหรับเมืองไทย แม้กระทั่งในที่พักราคาถูกก็ตาม โดยพื้นฐานแล้วแม้แต่โจรในไทย พวกเขาไม่คิดจะเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนพักอยู่เยอะหรอก โอ้โห อันนี้ก็ถึงกับบอกเลยนะครับว่า คือถ้าเห็นว่าเป็นโรงแรมนะครับ ต่อให้ ไม่ได้มีพนักงานรักษาความปลอดภัยแบบเป็นจริงเป็นจัง หรือแม้กระทั่งกล้องวงจรปิด เขาก็บอกนะครับว่าแม้แต่โจรเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปในพื้นที่ที่แบบมีคนอยู่เยอะหรอกนะฮะก็คือง่ายๆเลยถ้าเข้าไปแล้วมีคนเห็นอะไรแบบนี้ก็เรียกขอความช่วยเหลือกันแบบคนออกมาเต็มไปหมดเลยอะไรแบบนั้น คือต่างชาติคนนี้ก็ยกตัวอย่างสถานการณ์มานะครับ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ผมคิดว่าประเทศอื่นๆแพงกว่าไทย แล้วก็ไม่ได้ดีเท่าไทย เพราะว่าโครงสร้างของค่าครองชีพที่ต่างกัน ประเทศที่พัฒนามักจะลงเงินส่วนใหญ่ไปกับค่าที่ดิน ค่าที่ดินจะแพงมากเลยโดยเฉพาะในเขตเมือง ในที่นี้อาจหมายถึงเรื่องของการลงทุนการป้องกันอัคคีภัยด้วยแม้กระทั่งการจ่ายค่าจ้างพนักงานที่อาจจะเป็นธรรมกับค่าแรงมากกว่า ซึ่งมันทำให้ต้นทุนจะสูงกว่า ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า สิ่งที่คุณจะต้องยอมรับเกี่ยวกับไทยก็ควรจะมีนะ สิ่งที่ไทยทำได้ดีต้องพูดถึงอย่างเรื่องของการใส่ใจลูกค้าการบริการต้นทุนอะไรต่างๆ ที่ อาจจะทำให้ออกมาภาพรวมดีกว่า นักท่องเที่ยวก็เลยเลือกมาไทยกัน คุณต้องดูในภาพรวมด้วยว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงเลือกมาไทยเพราะมองในเรื่องนี้แหละว่ามันเป็นความคุ้มค่าถึงขั้นที่จะต้องบอกปากต่อปากกันเลยทีเดียว ว่าที่พักในไทยราคาดีบริการเยี่ยม ผมไม่คิดนะว่าเราควรจะเอาประเทศพัฒนาแล้วมาเทียบกันในเรื่องนี้เพราะว่ายังไงก็สู้ไม่ได้ ในสนามนี้นะไทยค่อนข้างจะเชี่ยวชาญนะคุณอย่าประเมินไทยต่ำไป อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นนะว่าในมุมซ้ายล่างของหน้าจอ มีเสื้อยืดเสื้อแขนยาว เสื้อกันหนาว ผ้าห่มขึ้นมาให้เลือกอยู่ตลอดเลยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ด้วยนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับมันเหมาะมากเลยนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมรู้สึกหนาวนะครับ มีสิ่งเหล่านี้ไว้ก็สามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ นี่คือดีลที่คุ้มค่าที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับ เอาละเล่าความเห็นกันต่อแล้วกันนะครับขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็ไปตั้งคำถามนะว่า ที่พักในไทยต้องตรวจสอบมาตรฐานเพิ่มเติมหรือไม่ คุณจะเห็นได้ว่าที่พักราคาต่ำนะดูดีตกแต่งได้ดูดีก็จริง แต่บางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้มีต้นทุนที่ซับซ้อนแบบในประเทศพัฒนาแล้วที่ต้องไปขออนุญาตยุ่งยาก ภาษีเกี่ยวกับเรื่องของการทำที่พักหรือโรงแรมก็อาจจะแตกต่างด้วย ไหนจะมาตรฐานทางด้านของการป้องกันอัคคีภัยที่พักบางแห่งอาจจะไม่ได้ลงทุนเรื่องของการป้องกันในส่วนนี้อะไรมากมายนะพวกเขาแค่สร้างที่พักขึ้นมาตั้งขึ้นมาอยู่อย่างนั้น และเพื่อที่จะให้มันนอนได้เฉยๆ นั่นคือความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งกับที่พักราคาแพงๆนะ ที่พักราคาแพงๆในหลายๆประเทศจำเป็นจะต้องลงทุนในปัจจัยเหล่านั้นมากกว่า แต่ประเทศไทยถ้าทุนเหลือเนี่ยก็เอาไปลงทุนกับเรื่องของการตกแต่งก็จะดีกว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าทิศทางของที่พักในไทย ราคาถูกก็เลยลงทุนทางด้านของการตกแต่งมากกว่านั่นเอง ในขณะที่ที่พักหลายๆแห่งของประเทศพัฒนาแล้วถ้าเป็นราคาถูกเลยเนี่ย พวกเขาจะไม่ค่อยลงเกี่ยวกับการตกแต่งอะไรมากมายนะเป็นห้องธรรมดาโล้นๆเลยแทบจะไม่มีอะไรเลยมีแค่เตียงนอนให้มีห้องน้ำที่เป็นมาตรฐานให้เท่านั้นไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายแต่สิ่งที่เน้นคุณจะเห็นได้เลยว่าเป็นความปลอดภัยในการพักผ่อนที่อาจจะลงทุนมากกว่าด้วยซึ่งเป็นมาตรฐานตามที่รัฐบาลในท้องถิ่นแต่ละประเทศกำหนดเอาไว้ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะเน้นทางด้านนั้นมากกว่าถ้าหมายถึงประเทศพัฒนาแล้วนะแต่จากนั้นก็มีชาวต่างชาติจากสหรัฐอเมริกานะครับก็แสดงความคิดเห็นนะครับว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ที่พักราคาถูกในไทยสามารถคาดเดาได้ก็คือคุณภาพที่แน่นอนต่อให้แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะแต่คุณภาพก็จะเป็นมาตรฐานที่คาดเดาได้คุณจะไปเห็นมาสักที่แล้วก็คาดเดาได้เลยในที่อื่นๆที่ราคาถูกก็จะเป็นคล้ายๆกันนั่นคือที่เมืองไทยหรืออาจจะตกแต่งดูดีกว่ากันสักหน่อยแต่ผมจะพูดถึงโมเทลราคาถูกในอเมริกาอย่างเช่นโมเทลในราคาถูกอเมริกาเริ่มต้นตั้งแต่ 50-70 ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็คือตั้งแต่ 1,700 บาทจนถึง 2,500 นะครับ โอ้โหแค่ราคาก็ต่างกันแล้วนะที่พักราคาถูกในไทยนะครับ 400-500 นะครับนั่นคือราคาถูกนะ เขาบอกว่ามันยังเทียบไม่ได้กับ 400-500 ในไทยซะด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือตีเป็นเงินไทยให้นะครับ โดยก็เล่าต่อนะครับว่า คุณจะคาดเดาได้เลยว่าเรทราคาประมาณนี้ในอเมริกาเนี่ยตั้งแต่ 1,700 บาทเนี่ย ห้องพักแต่ละแห่งมักจะเก่าและโทรมมากเลยและจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นพรมที่มีกลิ่นอับเครื่องปรับอากาศที่แบบเสียงดังและแม้แต่อ่างล้างหน้าที่แบบว่าน้ำนี่ก็จะไหลเอื่อยๆอยู่แบบนั้นทีนี้ถ้าเทียบของค่าเงินเป็นอัตราส่วนของค่าเงินนะผมคิดว่าราคาที่ต่ำสุดของอเมริกาเนี่ยมันยังเทียบไม่ได้กับในไทยที่ต่ำสุดเลยในไทยทุกอย่างที่ว่ามาไม่ค่อยมีปัญหาอาจจะมีเครื่องปรับอากาศที่เสียงดังอยู่บ้างแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรแต่ในสหรัฐอเมริกามักจะแถมความเก่ามาด้วยแล้วก็สภาพทรุดโทรมแล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าอันที่จริงส่วนที่ต่างกันและสร้างความแตกต่างได้ในเรื่องของที่พักราคาถูกสุดๆก็คือเป็นเพราะพนักงานคนไทยนี่แหละ พวกเขาขึ้นชื่อเรื่องความสุภาพและเอาใจใส่มากกว่าหลายๆประเทศ คุณจะได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้มคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นต้นก็จะมีการทักทายในลักษณะนี้ ซึ่งเอาแค่การทักทายเมื่อเดินเข้าไปในที่พักราคาถูกก็รู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเองมากกว่าแล้ว นอกจากนี้ที่พักประหยัดในไทยมักจะอยู่ในย่านท่องเที่ยวที่ปลอดภัยด้วยนะทำให้เราสามารถคาดเดาในเรื่องความปลอดภัยด้วยเช่นกันหลายๆคนอาจจะพูดถึงความกังวลแต่เอาจริงๆไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นอย่างเช่นถนนข้าวสารในกรุงเทพหรือย่านนิมมานในเชียงใหม่คุณสามารถเดินกลับที่พักแบบดึกดื่นได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ผมชอบเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งนะคือที่พักราคาถูกมักจะมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกินราคาไปไม่ว่าจะเป็นการมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีน้ำดื่มที่บริการฟรีฮะผมเพิ่งรู้ว่าน้ำดื่มมันต้องเสียตังค์ด้วยเหรอมันก็ควรจะมีฟรีแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ต่างชาติคนนี้นะครับก็บอกว่าการที่มีน้ำดื่มบริการฟรีในที่พักราคาถูกนะครับ เป็นของแถมอย่างหนึ่งเลยแต่ก็อาจจะเข้าใจได้นะครับว่าในบางประเทศอาจจะดื่มน้ำจากก๊อกได้อะไรประมาณนั้นหรือว่าเอาน้ำจากก๊อกเลย ซึ่งเอาจริงๆนะเขาบอกว่าน้ำดื่มบริการฟรีเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายในหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับสำหรับที่พักราคาถูก และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อ มาเล่ากันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับรับชมครับสวัสดีครับมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยครับ และแน่นอนนะครับถ้ากำลังมองหาไอเทมไว้ใช้ในช่วงฤดูหนาวนะครับผ้าห่มเสื้อยืดเสื้อแขนยาวดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอเครื่องทำน้ำอุ่นก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ